ในหมู่บ้านที่เงียบสงบแต่ลือกันว่ามี เสียงซอยไม่เคยหลับ หญิงหมอยาแก่หน้าหวานชื่อหมออ้อย เธอเปิดร้านขายยาหน้าบ้านใต้ต้นหว้าเก่าแก่ ภายนอกดูใสๆมีทั้งยาฟ้าทลายโจรลูกกลอนแก้ไอแก้หวัด แต่เบื้องหลังหมออ้อยซ่อนไว้บางอย่าง ใต้เคาน์เตอร์ไม้ไผ่มี ยาเม็ดสีชมพูสลักโลโก้แปลกๆ เธอเรียกมันว่า ดับเบิลยู วาย พวกวัยรุ่นประจำตลาดรู้กันดี แค่โดบเข้าไปเม็ดหนึ่ง เล่นเชิดยืนแดนใต้ต้นกล้วยได้สี่ชั่วโมงติด บางคนกินแล้วเห็นเสียงได้ บางคนไปจีบสาวหลักวัดเพราะคิดว่าเป็นสาว วันหนึ่ง เสียงฮือฮาดังขึ้นหน้าร้านหมออ้อย หมออ้อย ขอยาด่วน จะไปแข่งแดนต่อเพลงในงานวัด หมออ้อยยิ้มหวานตักยาจากยาหยักแล้วส่งพร้อมพัดวี โดบเบาๆเดี๋ยวหัวใจหายใจเองไม่ทันนะลูกเอ๋ย แต่ของแรงก็หมดเร็ว ไม่นานหมออ้อยของหมด วัยรุ่นทั้งหมู่บ้านพากันลงแดง บางคนลงไปดิ้นกับพื้นแบบยังใส่เสื้อฮาวายอยู่ หมออ้อย เสียงคำรามจากโจทรงผมตีโป่ง ของไม่มี มึงโดน หมออ้อยโดนรุมกระทืบกลางตลาด จนหมักแห้งตกใส่หัว หนีหายเข้าป่า ไม่เหลือแม้แต่ยาคู่ใจ คติสอนใจ อย่าเสพยาถ้าใจไม่ถึง เพราะถ้าของหมด หมออ้อยไม่ช่วยมึงแล้วนะ